สวัสดีบัณฑิตใหม่ทุกท่าน และสวัสดีชาวแม่โจ้แพร่ที่รักทุกคน ดิฉัน ในนามของศูนย์ประสานงานบัณฑิต มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ขอต้อนรับบัณฑิตใหม่ทุกท่านกลับสู่อ้อมอกแม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแห่งชีวิต ทางศูนย์ประสานงานบัณฑิตรู้สึกดีใจ และเป็นเกียรติที่ได้เห็นบัณฑิตทุกท่านกลับมาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเราชาวแม่โจ้แพร่ทุกคน และทางศูนย์ประสานงานบัณฑิตขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ที่ประสบความสำเร็จในการศึกษา และจะรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันเสาร์ที่ 1 และวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์กาญจนาภิเษก รัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่